ดูหน้าตาซีเซียวฉีรา
ตาตั้นตาตั้นให้เขาเข้าไปทำ
ดูหน้าตาอิสลาเนี่ยไม่กลัวเนาะทัศนันอีกโอ้โหทัศนันหลับมานานจริงนี่ตื่นเต้นเลย
นี่เดี๋ยวต้องใช้ทิชชู่หยิบทิชชู่มาดิทัศ
มือลื่น
เฮ้ยหยิบทิชชู่มาดิอยู่บนโต๊ะอ่ะของให้เพื่อนด้วยไง
อ้าววันนี้จะแกะออกไหมคะ
เออถามสัมภาษณ์สัมภาษณ์วันนี้แกะออกไหมคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออที่คีบงัดดิบอกให้มันงัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงงัดรอบๆ
ระวังกระเด็นนะ
อาจารย์มันสารอะไรมันลื่นยังไง
เอา
มันเป็นน้ำมันใช่จ้ะ
เออบางคนบอกมันใส่เห็นไหมพอมาจับแล้วจะรู้ว่าทำไมลื่นจังนะ อีกคนหนึ่งสุอะไรนะลูกสุนิสา สุมิตาบอกว่ามันใส่น้ำมันใช่ทำให้ได้คิดว่าโซเดียมจะต้องแช่อยู่ใน น้ำมันหาเหตุผลลูกใครตอบได้ มาเอารางวัลติ๊กแต้ม ทำไมถึงต้องแช่ในน้ำมัน
โอ้ตอนนี้น้ำมันก็ดึงไม่ออกอ่ะมือลื่น
เพราะโซเดียมมัน
เออ
สุภเลิกได้แต้มไปสุภเลิกตอบว่าถ้ามาโดนอากาศเดี๋ยวมันลุกลุกขึ้นนั่ง
หยิบออกมา
ลุกติดไฟ สุภเลิกเดี๋ยวติ๊กแต้มเลยอะไรลูก
หยิบออกมา
โอ้เหยียบบอกคีบลูกอย่าเหยียบ
ตั้งแต่เครื่องคอมนะโต้โต้
โตโต นั่นนะอันนั้น
วันนี้สอบไม่ทันเราไม่สอบสอบอาจารย์เนาะ
ค่ะ
สุภเลิกเลขที่เท่าไหร่ลูก
เลยขอตัดดิ
ติ๊กเลยค่ะ
ไม่ปิดฝา
เดี๋ยวนี้
มันน่ากลัวตรงไหน
ปลาทูน่า
ปั้น
ไม่รู้อยากอะไร ปลาทูน่าอะไรไม่รู้
สุมิตาบอกมันน่ากลัวตรงไหนวะกูไม่เห็นจะกลัวเลยแต่กูก็ไม่ตัดว่ะ
แล้วจะดูผมไม่กิน
โอ้โกศลน่ารักมากเลยหัวไม่ขีดเท่าไหนวะฉันดูหน่อยสุดยอด
มันเป็นยังไงวะตั้นบอก
มันแข็งมากมันดินน้ำมัน
เออโซเดียมมีสมบัติเป็น
ขอตัดที
โลหะ
ขอตัดทีนึง
ปกติเราใช้คัตเตอร์ตัดเหล็กได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่นี้เป็นโลหะที่ทำไมคิดต่อ ใช่เป็นโลหะที่อ่อนเลยใช้คัตเตอร์ตัดได้ ติ๊กแต้มเลยอิสลาบอกเลขที่
เลยนะ
เลขที่เจ็ด
ปิดเลยมันพออยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่เผื่อเหลือ
เหลือก็ค่อยเปิดฝาปิด
เปิดยาก
ใหญ่มันหมดเลยมันใหญ่
ไปผมค่ะ
เด็กรุ่นนี้ควรไป
นะจำไว้มาเลยดีนะ
ขยันอีกนิดหนึ่งโหเตรียมอุดมจะอาย Rangbua เพราะเตรียมอุดมไม่เคยทดลอง
เออเอาไว้ อันเท่านี้
ล็อกเตอร์
อะไรอ่ะ
ธีรนัทบอกเป็นด็อกเตอร์อย่าเป็น dog เฉยๆเนาะเป็นด็อกเตอร์คนที่เป็น dog อะ รู้ไหมครูจะรักมากเลยเพราะเพราะครูรักหมา
อ้าว
ครูรักหมานะจริงๆใครอย่าด่าหมานะ
จานผมฝากเราไปเลิกเลี้ยงตัว
โอ๊ย
มันกัดกับหมาโคยาว
เออเดี๋ยวมันมากัด
อาจารย์ครับ เกียงครับ
ว่าแต่มันโดน
ครบหมดครบแล้วครับมันเหลือแต่อันที่
ไม่แล้วเก้ากลุ่มครบไหม
ไม่ครบครับขาดอันนึง แล้วมันก็
มันมีไส้อยู่ข้างหลังตู้ลูกเอาเอ้ยกรรไกรเขายืมไปแล้วอะเด็กยืมไปใช้ยังไม่คืน
ครบแล้ว
มีไส้อยู่หลังตู้ลูก
เพิ่งหกเอง
ไม่ใช่เหรอ
สอง เราเจอมนุษย์น่ารักอีกแล้วเห็นไหมเจอตะเกียงแล้วบอกไส้หมด อ๋อมันมีลองลองดูไส้ไส้พอไหมถ้าไม่พอมีอีกเป็นลังเลยต้องยกกระดาษคือปิดกระดาษไว้ ถ้าเอาไส้เองเนี่ยเต็มท้องเลย ถ้าพนันบอกผมขอสละไส้
จะเป็น
ไม่เอาไส้มันเน่า
ไอตัวให้ชิไปอยากเนี่ยเคยมีคนมาหยิบไปสามร้อยที่จะไปทำบุญ ก็เนี่ยเด็กอยากใส่ก็ใส่แล้วจะไปทำบุญหายไปสามร้อยกว่า
พอนั้นแหละ
ดูนิด
พอแล้ว
อ๋อมันถอดได้
อ่า
คนคนขโมยมันถอดได้จริง
ก็จานไม่ล็อกอ่ะ
ล็อกทำไมอ่ะช่างมันใครอยากเอาก็เอา จริงถามว่ามันจะเอาเปล่า
ตุ่ม
ถ้าคนดีมันจะเอาเปล่า
ปิดสิ
เอาก็เอาไปดิถ้างั้นอ่ะเรามาอย่างเงี้ยให้ทำแบบให้อยู่อย่างอิสระใครอยากขโมยอุปกรณ์ก็ขโมย
เอาเร็วแต่ละกลุ่มมาเอาไปเร็
ไม่ใช่ส่งเสริมให้ขโมย
เอ้ยเอาอันนี้มาเนี่ย
อ๋อเขาเอาไปเขาก็ไปซับเองอ้าว เพื่อนน่ารักมากลูกตัว